ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่สีทุกท่านนะครับผม นม นม โอ้นม เออ วันนี้เรามาส่งขวานส้มนะครับผม เรา กลับ ออกมาจาก รักษาตัวนะครับผมรักษาตัวแล้วนะครับผม กลับออกมาจากรักษาตัวแล้ว เออ อ๋อมันกระจูออกเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ไม่ถึงไม่เคยเจอนานแต่ก็ยังจำได้นะครับพี่น้อง ก็เพิ่งเพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมา มาส่ง แม่ควานส้มนะครับผมแล้วเราก็จะกลับไปที่ ที่เป๊ปซี่นะครับผม ก็เนื่องจาก กักตัวนั้น คนเต็มนะครับผมคนเต็ม ก็เลย ออก ออกไปกักตัวที่บ้านต่อนะครับผมออกไปกักตัวที่บ้านต่อนะครับคนคนติดเยอะนะครับผม ก็เลยต้องออกไปกักตัวที่บ้านนะครับ อ่าวันนี้ก็ขึ้นมาหาพี่หนุ่ม มาถ่ายคลิป เจ้าหนุ่มพอดีเลยนะครับผม โอ้ ยังกินคายเหมือนเดิมนะยังกินคายเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็จะไป หาพี่เป๊ปซี่ต่อนะครับผม เอา พี่หนุ่ม อภิหนุ่มอภิหนุ่ม ก็อ้วนนะครับอ้วนแล้วพี่หนุ่มอ้วนแล้ว เดี๋ยวเรามาเยี่ยมพี่หนุ่มแล้วเราก็จะไป ทดสอบดูพี่เป๊ปซี่บ้างนะครับว่าพี่เป๊ปซี่จะจำจะคิดถึงไหมนะครับหลายวันครับผมหลายวัน หลายวันเลยที่ไม่ได้มา ที่ ที่ไปกักตัวมานะครับไปกักตัวรักษาตัวมานะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นที่พี่เป๊ปซี่กันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยว วันนี้ก็ได้เห็นพี่หนุ่มด้วยนะครับผม ไปที่เป๊ปซี่กันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ตัดภาพมาที่พี่เป๊ปซี่นะครับผมเราก็มาถึงที่พี่เป๊ปซี่แล้วครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศที่เรา กลับมาจากกักตัวเราแวะไปหาพี่หนุ่มนะครับผมอันนี้ก็มาต่อกันที่พี่เป๊ปซี่ อ่ะไหนจุ๊บไหนแล้ว มา จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บดีๆเอามือมานี่ อืม จุ๊บดีๆ ก็มาถึงบ้านเราก็มีสิ่งดีๆนะครับผม ต้องขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ใจดีนะครับผม คุณ คุณสุคุณสิ
สิจิต สิจิตรา
คุณสิจิตรานะครับผมเออ ท่านก็
จากไหนโน่นอ่านอ่านนวัดเขาด้วย
ส่งกล่องพัสดุมาให้นะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าข้างในมีอะไรครับวันนี้ อันนี้เราก็ มาแกะกล่อง พัสดุซึ่งไม่เคยแกะนานนะครับ
เด็กๆไม่ได้แก่
เด็กๆไม่อยู่นะครับเด็กๆไม่อยู่อยู่แค่เราสองคนครับอาคุณแม่เป๊ปซี่ครับเริ่มแกะเลยครับผม คุณแม่เป๊ปซี่เริ่มแกะก่อนนะครับผมวันนี้ก็ได้เห็นทั้งพี่หนุ่มนะครับผมพี่พี่พี่หนุ่มแล้วก็ พี่เป๊ปซี่นะครับผมวัน วันที่เรากลับมาจากกักตัวนะครับผม เรามาลุ้นกันครับว่าข้างในมีอะไร แทน แทนแทนแทน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพ่อแม่สีทุกท่านนะครับผมที่ ช่วยนะครับผมสนับสนุนเจ้าลูกชายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับผมอาหาร หญ้านะครับผม กลัวเจ้าลูกชายอดนะครับผมสับปะรดนะครับผม ขอบคุณหลายๆท่านนะครับผม ท่านมีกระดาษด้วยเหรอ อ๋อมีโมหะขวานตาด้วยนะครับผม นี่นะครับผมท่านมีกระดาษด้วยนะครับผม ท่านเขียนว่าสวัสดีครับครอบครัวพี่เป๊ปซี่ ตราเห็นจิ๊กซอว์ ไม่รู้รูปนี้ ครั้งแรกก็นึกถึงพี่เป๊ปซี่ตอนทำท่าย่ำแมงดาเลย แม่จิ๊กซอว์ใช่ไหม
หนึ่งหาตอน
เลยค่ะ ตั้งใจต่อมาให้พี่เป๊ปซี่ที่สุด ถ้าลองดูดีๆจิ๊กซอว์บางชิ้นจะตัดเป็นรูปช้างค่ะ ก็ยากมากแต่ตราก็ชอบมาก เช่นกัน หวังว่าจะชอบ กันนะคะ จริงๆตั้งใจ จะไปส่งให้ถึงมือง่วงพี่เป๊ปซี่ แต่ รอสองปีครึ่งพอจะได้ไปจริงๆนาขันนาจินดาต้องกักตัวไม่เป็นไร ไว้ตราไปรอบหน้านะคะยินดีต้อนรับนะครับผม ปรขนมที่ฝากมาเป็น ของ ดังของเมืองสิงห์บุรีหวังว่าเด็กๆผู้ใหญ่จะชอบกันนะคะขอบคุณนะครับผม มีความสุข ทุกครั้งที่ได้ดูพี่อวบค่ะ เอฟ ซี สุจิตรานะครับคุณตรานะครับผมจากคุณตรานะครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาดูจิ๊กซอว์กันนะครับผมวันนี้ มีจิ๊กซอว์สวยๆครับผม โอ้มีคลิปดีๆให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับขอบคุณคุณตรานะครับผมขอบคุณคุณตรานะครับ ขอบคุณจากใจนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อืม โอ้ย สวยมากเลยนะครับผม มาแอกกันนะไอ ขอบคุณคุณตรานะครับผมโอ้ สวยจริงๆครับ นี่เป็นจิ๊กซอว์นะครับ ภาพสวยๆนะครับผม จากคุณตรานะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะยืนดีๆหน่อย อ่าเดี๋ยวจะแคปรูปไว้หน่อยเร็ว
โอ้ยทำไมงาเหมือนจะอ้วกใช่ไหม
งานมันจะอวบเลย
ใช่
โอ้งานมันจะอวบเราเลย อ่าฮะ ขอบคุณคุณตรานะครับผมขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูนะครับผมเจ้าลูกชายนะครับผม ขอบคุณจิ๊กซอว์สวยๆนะครับผมชอบมากนะครับผม ชอบจริงๆครับ
มีของฝากใครด้วยนี่
มีของฝากของ
ใช่เขาจะกล้ามาเอามาเนาะนี่
ควานต้า
มีอีกท่านหนึ่งไม่รู้ของใครนะเดี๋ยวแม่ดูก่อน
หลายท่านมากนะครับผมนี่ขอบคุณคุณตรานะครับผมที่เอ็นดูนะครับผม
เดี๋ยว
อันนี้ให้กับ
บ้านน้องอุ้มบุญ
อ๋ออันนี้ให้กับน้องอมบุญนะครับน้องอมบุญหนึ่งห่อ
อันนี้
แล้วก็
น้องนานาคนสวย
ให้น้องนานานะครับผม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
อันนี้
บ้าน
บ้านพี่เป๊ปซี่
บ้านพี่เป๊ปซี่นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณตรานะครับผมขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูนะครับผมพี่เป๊ปซี่นะครับผมแล้วเราก็จะส่งมอบต่อนะครับผมขอบคุณจิ๊กซอว์นะครับผมสวยๆนะครับผม ชอบมากเลยนะครับผม ชอบชอบมากเลยขอบคุณนะครับผม อ่ะ วันนี้ สำหรับคลิปวันนี้เราก็ได้ชมดูทั้งพี่หนุ่มนะครับผมแล้วก็ดูกล่องพัสดุนะครับผมเซอร์ไพรส์จากคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผม ภาพสวยๆนะครับผมให้กับลูกชายนะครับผม ขอบคุณนะครับผม อันนี้มาเป๊ปซี่มา คุณตานะครับผม อ่ะจุ๊บคุณตาก่อนเลย จุ๊บก่อน มานี่ จุ๊บก่อนมา มือมา ดีดี อ่ะมือสูงตาหวานด้วย ตาหวาน ตาหวานดีดีเออตาหวานดีดีสูง ตาหวานเอออ่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะผม รักคิดถึงห่วงใยครับผม สวัสดีครับ